ตอนนี้นะคะแหวนก็มีละครดีๆจากช่อง 3อีกหนึ่งเรื่องนะคะ
อืม
ที่กำลังถ่ายทำกันอยู่นั่นก็คือเรื่องรอยไหมนั่นเองนะคะ
อ๋อ
ล่าสุดเขายกกองถ่ายทำไปกันถึงภาคเหนือเลยทีเดียว รับรองว่าเห็นภาพเราจะต้องร้องว้าวแน่นอนค่ะ พี่ออฟพงษ์พัฒน์กับพี่แดงธัญญาแห่งค่ายแอคอาร์ตยกกองถ่ายรอยไหมพร้อมพระนางอั้มอธิชาติแอฟทักษอรชายชาตโยดม ทีมนักแสดงและทีมงานเกือบครึ่งร้อย ไปปักหลักถ่ายทำกันที่จังหวัดลำปางและเชียงใหม่ ซึ่งก็มีทั้งฉากปัจจุบันและในอดีต โดยเฉพาะฉากย้อนยุคขบวนแห่เจ้านางมณีรินแอฟทักษอรเข้าสู่เมืองเชียงใหม่ที่อลังการสุดๆ โดยใช้วัดพระธาตุลำปางหลวง วัดคู่บ้านคู่เมืองของลำปาง ที่สวยงามเป็นสถานที่ถ่ายทำซึ่งงานนี้ต้องยกนิ้วให้กับสปิริตอันสุดยอดของสาวแอฟ เพราะว่าฉากนี้ต้องนั่งเกร็งอยู่บนเสลี่ยงท่ามกลางแดดร้อน แถมยังต้องถอดรองเท้าเดินบนพื้นปูนร้อนๆอีกหลาย take เพื่อจะได้ภาพที่สุดแสน perfect นอกจากนี้นะคะ เจ้าตัวยังต้องสลับเล่นทั้งในอดีตและปัจจุบันอีกต่างหาก ในขณะที่อีกสองหนุ่มอ้ำกับชาย มาคราวนี้แสนจะสบายไม่ต้องตากแดด แถมบทพูดก็น้อยกว่าเยอะเลยล่ะค่ะ
เพื่อนเลยนะ
เหนื่อยนะ
เหนื่อยที่สุด
นั่งเฉยๆนี่เหนื่อยนะเนี่ย
ก็ยิ่งใหญ่อลังการ ตอนแรกก็นึกเอ้ยสบาย เจ้าหญิงก็อยู่ในเกี้ยวก็นั่งมีคนแบกเกี้ยวไปสบาย ตอนหลังต้องเดินขึ้นพระธาตุต้องถอดรองเท้าด้วย เดินไกลมากแล้วก็หลายรอบอยู่ร้อนมากด้วย
ได้ข่าวคุณสรยุทธ์บอกว่าลำปางหนาว วันนี้เป็นไงคะ
โอ้โห แทบเป็นลม <laughs> ไม่เคยเลยค่ะ ยังไม่เคยค่ะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกก็เป็นโอกาสที่ดีที่ได้มากราบค่ะ
และที่สำคัญคือเป็นกำไรของคนดูด้วย <clears throat> ใช่ไหมครับ เพราะแต่ละฉากที่ถ่ายไปก็จะมีประเพณีมีวัฒนธรรมแบบทางเหนือ
ค่ะ
ที่บางทีเราอาจจะไม่เคยได้เห็นได้ดูนะครับ เพราะว่าทีมงานก็จะทำ <coughs> งาน ทำกันบ้านกันหาข้อมูลไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ต่างๆ หรือของที่ใช้ในฉากนะครับ
แถมเรื่องนี้พิเศษกว่าทุกๆเรื่องด้วยค่ะ เพราะว่านอกจากจะได้ดูประเพณีวัฒนธรรมความเป็นอยู่ของคนทางภาคเหนือในภาคปัจจุบันแล้วเนี่ยยังมีอดีตด้วย
ใช่
เพราะฉะนั้นได้ดูสองยุคสมัยเลยนะคะ
อืมสวยงามมาก
งามแต่ พี่แอฟทักษอรนะคะแหมเป็นนางเจ้านางมณีรินนะคะสวยงามเข้ากับบทบาทมากๆเลยยังไงนะคะ
ใช่ค่ะ โอ้โห
ถ้าเรามีภาพนะคะเบื้องหลังการถ่ายทำสวยๆแบบนี้อีกก็จะเก็บมาฝากคุณผู้ชมแน่นอนค่ะ
เอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะ